สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มางาน Event นะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาทำอะไรกันคะหมอพลอย
มาดูเฟอร์นิเจอร์ของ Louis Vuitton
ใช่ค่ะเป็น Object นะคะ exclusive มากเลยค่ะ วันนี้นำทีมโดยผู้จัดการสาขานะคะ แล้วก็แม่ไอซ์นะคะ แล้วก็ พี่สาวสาว ฟังว่า
Like the designer, interior designer this.
พระมหาเทวีเจ้า
You can just sit in here, and then you can take pictures.
หนึ่งดาว
Professional มากค่ะ
อันนี้มา inspiration มาจาก
And it feels like you're embraced by a flower.
ดอกอะไรเอ่ย ดอก หน้าบัว
That's the idea.
นะคะ อุ้ยห้องนี้ได้มาก ทั้งหมดนะคะเป็นเฟอร์นิเจอร์จาก LV นะคะ
And then we will have a
ชอบไหมคะ
you are looking for
พระมหาเทวีเจ้า
นี่แหละค่ะเดี๋ยวเจอกัน
เจอกันบ้านใหม่สิ้นปีนี้
That's like a coffee table. So each blank is 25% and super easy to charge with the USB port. Yeah.
เห็นแล้ว หรูหรามาก
And then it's like a book here. We call it Story of Good Luck. And then a lot of pieces that you like with the colors, the cocoon, the alpaca sofa, all from this. It's like 100 different people to contribute.
มีข้าววัน
เจอเนื้อคู่แล้วเหรอคะ อุ้ยสวยมาก เลยอ่ะ
So here's the garden area.
อันละ300,000เหรียญแล้วก็จักรยานนะคะ
A playground. American So like a zipper at the back. So you remove it first,
อืม
and then you can kind of fold it.
โอ้ยเหมยฮัวมากเลยเนี่ยเหม ยฮัว
Yeah, I won't do it the whole because it's so difficult at the mess.
อ๋อ
Oh,
But you just fold it
very good idea
into, I think in this size.
อัน นี้คือเล็งไว้เคยเล็ง ไว้มาแล้ว
And it's not hard. It's really easy to do it.
ทุกอย่างแบบมี detail
สวยแพ็คงานได้เลยอ่ะ
Okay, 3, 2, 1.
เห็นไหมนะเลนส์เขา สวยมากดูสิ
Okay, unlock.
เลนส์รัก
อือหือ
These two are called cannabis. The first one is the fish tartar.
อือ หือ
The second.
For sure, two colors. So
You have stock?
yeah, we have.
เอาเลยถ้าเกิดมี ก็ซื้อ
I can give you the price for it.
Please. นี่มีผู้ชายเอาดอกไม้มาให้นะคะ ดอกละ3,000เหรียญค่ะ ดอกละ 12,000 บาทจ้า
หรอ เดี๋ยวละ 3,000หรอ
ใช่
ปกติต้องสั่งนะคะอันนี้คือเป็นงานพิเศษค่ะ
ใช่ปกติคือไม่มีอันนี้คืออยากได้แล้วก็ไม่มี
อ่ะหนูเอาอันหนึ่งเอาสีชมพู
เพราะ ว่าอันเนี้ยต้องเป็นจากเมืองทิพย์เท่านั้นนะคะ
เมืองทิพย์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าหนังนี้เป็นหนังอะไรคะไหนเล่าซี
เท่านั้น หนังนี้นะคะเป็นหนังวัวพัดพิเศษนะคะ
Which color you have for that?
เพราะว่า
วัวเลี้ยงนะคะในฮ่องกง
เลี้ยงต้องฟัง แบบว่าโอเปร่านะคะ
Which one do you like? And then I can check.
คือต้องบรรเลงอบบรรเลงสด
เปิดโอเปร่าให้ฟัง
ซาร่าบอกว่าจะเอาสีอะไรนะเปิด
ค่ะบรรเลงสด
ชมพูดีไหมเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่ง
หมอลำมาได้นะ
บรรเลงสด
อ่ะขอดูอีกครั้ง
Yellow, pink,
Yellow, pink.
blue.
ดอกไม้หอมมากเลยนะคะ แต่ไม่ใช่หอมดอกไม้นะคะ หอมกลิ่นหนังค่ะ
Yes.
เราเจออันนี้นะคะ สรุปเราครบแล้วนะคะอันนี้ อุ้ย โดนเลยนะคะ โดนเลย Skateboard นะคะ หมอพลอย confirm นะคะ
ของมันต้องมี
ของมันต้องมีเนาะ
ไม่มาเนี่ยโอกับ Fendi อันนี้จะเป็น limited มากดูสิ
Try it with my phone.
เอ้า
ลื่นไหลดีมาก แล้วลูกไปดู texture สิลูก texture
ใช่ หมอพลอยไม่ไอซื้ออะไรเยอะแยะดูสิถือคนละถุงสองถุง
บันไดนี้สวยลูกบันไดนี้สวย
ถือคนละถุงสองถุงงงมาก เออนางแบบโมเดลมาหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวคือไป Harbour City ต่อเหรอจ๊ะที่รัก
น่าจะค่ะ นี่นะคะเรามาทานอาหาร
Event มี Event เยอะมากนะซอน่ะ
กลางวันกันที่ร้านมากๆนะคะ
ซื้อที่ร้านน่ารักแล้วมากๆเหมาะกับพวกเรา
อร่อยมากๆนะคะ
ยอม Event หรือเปล่าล่ะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่
เออ
Fendi นะคะ
จริง
Today and this today is the flower film edition and
ตอนนี้เราอยู่ที่ Fendi แล้วนะคะ วันนี้มากับน้องโยชิอีกแล้วเนาะ วันนี้เรามา2 Event นะคะ วันนี้เรามีนี่ทาน tea time tea set นะคะ แล้วก็วันนี้มีเวิร์กช็อปนะคะทำน้ำหอมนั่นเอง ดูซิเขาจัดได้อย่างดีเลย โอ้ยเดี๋ยวไปทำน้ำหอมข้างบนนะ เฮ้ยกะว่าจะแบบมาเล่นๆไม่รู้ว่าจะโดน <laughs> ไม่รู้ว่าจะโดนป้ายยาไหมนะคะเพราะว่า
เอาอีกแล้ว แต่ล่าสุด เอาเสื้อผู้ชายมาด้วยยังงง
เออ
หรือว่าหนูต้องอีกแล้วหรอแม่
ชมก่อนเนาะชมก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปทำเวิร์กช็อปกันข้างบนนะคะ
อันนี้ทรงเดียวกันไหม
ตรงเดียวกันปะ
โอ๊ะ แต่มัน เข้ากับผู้ชายปะ อ่ะหมุนไปสิอ่ะเอาสิ
เอาแว่นดีกว่า
เอาสิเออ
แว่น
หน้าร้อนเนาะ
ให้ทายราคา
ในรา
ไม่รู้น่าจะ2-3 พัน อุ๊ย
อ่ะลองพื้นติดงงไม่ใช่หนีไม่ลองนะแม่
ไม่ใช่ของเราใช่ไหม อันนี้2,500
นี่มาค่ะแพงกว่า มันเป็นอันเนี้ยอะไรนะ อ๋อเขาต้องหมุนเขาลองหมุนตัวสิ
ได้อะไรลูก
ในแว่นกับแหวนค่ะ
โอ้ยงงมากความสวยเนาะ
มี
ทุบไม่เลิก
เอ้า